ไงคนขับรถเนี่ย <laughs> นายร้อย
นายร้อยเหรอเนี่ย
เอาเหรอ เดี๋ยวดู
อ่ะ
โอเคมาเนี่ย โอ้
เอาละทหาร วันนี้เราอยู่ในสมรภูมิอันทรงเกียรติ
ท่าน
ไปเลยแนวหน้ารอพวกเราอยู่
ไป ตามท่านนายพลไป ตึ๊ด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 นายพลโคตรเท่เลย
เอาละทหาร
ท่าน
พร้อมรบ โยสัก
โยสัน
ทักราอยู่ไหนอยู่ไหนไอทหาร
เจเม นำหน้าให้ท่านเอ้ยเราขึ้นเรือท่านเราขึ้นเรือเราขึ้นเรือไอ้จีนุ่นขึ้นมาละ
จีเมีย
ไอ้เรือล้อเรือไปละท่าน
ไม่เป็นไรเราขึ้นเรือลำนี้ได้
ไป ตับมือนั่นแหละไอ้สัตว์ชาวประมงมาเลยสัตว์
แห น
ใครขับวะเนี่ย
ชาวประมง
ใครขับวะ
โอ้ก็เป็นนายพลเอง
เอ้ย ท่านขับไอ้ดีท่านขับไอ้ดีโอ้โหท่านดิฟ อุ้ยท่านอุ้ยอุ้ยเรือคว่ำเรือคว่ำ
เอา เรือจม
ไปเราเข้าซีแล้วสิลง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 เฮ้ยอยู่ในข้างล่างล่างเทียบเลย
เรือจมแล้ว อากาเด อากาเด
โดนเจ็บหนัก90ไปแทน90ไปแทน
เรือ
อ้าวท่านได้พ้นรอผมแป๊บนึง รอ ก่อนรอก่อน
เออ
เอ้ยลาก่อนท่านบน เจ็บเจ็บเจ็บ
ตาสุดเด
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
เอเซ
เจ็บนี่ คือเพิ่งลงเรือเอง
เอเซ
ใครขับวะไอ้เข้ามากลางวงเลย
เออ
นายพลก็ล่วงคนแรกเลย
อืม
อ๋อนี่มานี่ มันโอ้มันเข้าปืนใหญ่เลย
เออ
ได้สามคนสี่คนนี่หว่า อุ้ยเฮ้ยกูว่ากูควร
ลงรถทุกคนลงรถ
อุ้ยรถถังไอ้เหี้ยรถถัง
ไม่นะ
ลงแล้วลงแล้ว ถังคันหนึ่ง
สาลิกาสาสิลิกเด ไม่ได้เมา ดอน
เดี๋ยวเลย
ยีไม่ได้เมา
เข้าแล้ว
ไปเลยทหารเดี๋ยวตาม support ให้ ออกไปพลทหาร
พลทหาร
ไอ้ฟานฟานระวังรถถัง
ตรงนี้จุดสีมีเลยจุดสีมี สีโล่งมาก
ฟานระวังรถถัง รถถังเรา ยังไง
ไหวยืดได้ หมดแล้ววะ เฮ้ยบนสปอนวะ
เฮ้ยโดน spawn โดน spawn โดนออกฟันออกเฮ้ยมีตัวหนึ่งอยู่ข้างใต้นี้
ใช่ไหม
เดี๋ยวจะลงไปเก็บ มี
ระวังนะหน้ามีไฟ
ใช่เดี๋ยวจะลงไปเล่นอยู่เนี่ย เฮ้ย โอ้โหฟาน snipe มันโหด snipe มันโหด snipe มันยีคาไป
กำลังไป
เอออย่างนั้นแหละ
ว่าจัดไม่ไหวแล้ว ดูมาช่วยได้นะได้นะ
เออไม่เป็นไรไม่ต้องมาไม่ต้องมาเดี๋ยวรอหมอ
แม่งอยู่เยอะ แบบนี้ไม่มีทางเดียว
เออไม่ต้องมาหรอก นั่นไงโอ้คุณหมอสุดสวย
ไปด้วยเกียรติแห่งซามูไร ปกป้องแผ่นดินของเราไว้ยังไง
ยังไม่มีดาบเลยครับ
เห็นไหมครับ ได้ดาบแล้วก็ได้ดาบแล้ว
ใช่เหรอ
เออ
อยู่ไหนอะ
เมื่อกี้กูเผลอไปหยิบมา
โอ้มันนำ ไปแนวหน้าแล้วไอ้นี่มันห้าวจังเลย
ด้วยเกียรติแห่งซามูไร
ไปทหาร
ตึ๊ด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 
เดี๋ยวข้าจะยิง
ใช้ไปได้
ระเบิดควัน cover ให้เองโอ้ย ยิงควันชนต้นไม้ดูควันบนต้นไม้ดิโคตรสวยอะ
ตึ๊ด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  เอเม ถอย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 
ตอนนี้เล่นชุบรัวเลย ทหารถอยก่อนทหารถอยก่อน เอายาไปทหารไหนดูบาดเจ็บนี่
ผมว่าสบายดี มีลมปานนี่ เฮ้ย
เฮ้ยอเมริกา
โดนปะวะเฮ้ยโดนด้วย
อเมริกาโด
เฮ้ยโอ้ตายเลย
อะไร
รถถัง
โอเคไม่เป็นไร ตาม support เอง
อุ้ยเฮ้ย
ไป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 เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวยิง cover ให้
เฮ้ยมีตัวนึงมีตัวนึง
นายดูบาดเจ็บนี่ทหารเอานี่ไป
บาดเจ็บ ดาบบินชาร์จแล้วตรงนี้
นี่เจ้ากล้าถอยอย่างนั้นเหรอห้ามถอย
เฮ้ยระเบิด
เฮ้ยระเบิด โอ้โหคุณหมอ
เฮ้ยรถถังเหรอโอ้รถถังมันเพียบเลย กูทิ้งได้ไหมไปแล้วทิ้งไปเพื่อแลกกับดาบ
ฟานหมอบก่อนฟานหมอบก่อน ฟานตาม cover หน่อยตาม
อะไรพ้น
cover หน่อยเดี๋ยวจะไปช่วยคน
คนมีคนข้างๆท่านมีคนข้างๆรถถังคันนึงท่านถอยมา มันแตกแน่
โอ้โห
ถอยมานี่ถอยมานี่เปิดควันหนีมานี่มานี่หมอผมแล้วท่าน เออ อะไรมานี่เอามานี่เอานี่เอานี่
โอเครอแป๊บนึง
ได้บ้านมีคนสองคนเราเข้าบ้านได้
อะไร
หลบรถถัง ทำไม
เจ็บขาเอ้ยเอ้ยด้านฟานฟานในบ้านในบ้าน
เฮ้ยนี่ ฟันไม่เข้าเอ้ยฟันไม่เข้า
เก็บมัน
ท่านขึ้นมาท่านขึ้นมาท่านขึ้นมาทำใจดีวะท่านเออขึ้นมามีคนมาไหม
โอ้ โชโช โชชิโช
โจชิโชอะไรวะ
เฮ้ยคนเจ็บ โอ้โหแต่คนเพียบ
ไม่ต้องถือดาบกูถือดาบรอแล้วใครเข้ามาฟันหัวมัน
ไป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 
เฮ้ยเพื่อนเราเข้าได้แล้วอ่ะ
เฮ้ยนี่เฮ้ยนี่ดาบอีกอันนึง
เออเอามาเลยท่าน
โอ้กำลังดีเลย
เราคือสองซามูไร กองทัพอเมริกาสู้กับซามูไรสองคนไม่ได้หรอกเลย
เกียรติแห่ง เฮ้ย เออ ฐาน
เฮ้ยเราเกมนำแล้ว
นายดูบาดเจ็บนี่
เราเกมนำแล้วมากับท่าน โอ้โห ไม่มี เกิดจุดไหนวะเกิดจุดเอ
โยชิเซอร์
อ้าว
ไปไหนดีไปไหนดีทหาร
ตรงไหนดีอะเดี๋ยวดีอะ
เออ
จุดดีอะ
เออไป
เอาเอเลยเอาเลย
ฟานระวังฟานระวัง ฟานระวัง นายพลวิ่งตามลูกน้องเนี่ยนะ
น้องคนนำเนี่ยเขาไปตายก่อน ไอ้ระเบิด
โจชิ ขับรถระวังระวังหน่อยสิเดี๋ยวก็เหยียบคนตายกันหรอก
พูดน้ำเฮ้ยเขา
ทาคาดะ
เว้ยไปเองไม่มีคนเหมือนกัน
ไปเลยทาคาดะยึดแนวหน้าของศัตรูไว้ ชื่ออะไรเนี่ยชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อใครบังวางไง
ใครบังวะโอ้ โห
ฉันพาไปได้แล้ว
ใครบังวะ ใครบังวะดูแนวหน้าไว้หน่อย ทาคาดะแนวหน้านั้นมีศัตรูอยู่หนึ่งตัวเอ้ยฟานมีกด B ได้แล้วจะเอาอะไรดี มี airdrop อะ หรือว่าเก็บไว้เอา V1 จรวด V1 ไหม
รอคนออกมารวมๆกันก่อนอะแล้วค่อยลงไม่ทีเดียว
เออได้ได้จรวด V1 ยังไม่ได้นะ 40,000
ข้างหน้าจุดเกิดมันเลย
ตอนนี้มี5,000ไม่เป็นไรเราดักเกิดมาเลย
อุ้ยตรงนี้มึงดูเสียงโดนสไนด์มาก่อนมา ข้างหน้าเราเข้าไม่ได้ใช่ไหมมันขอบแมปใช่ไหม
มันอุ้ยเข้าไม่ได้ฟานปืนใหญ่6 ปอนด์6 ปอนด์
ช่วยได้ป่ะเนี่ย
เออจริงๆไม่ต้องมาช่วยก็ได้หรอก
เพิ่งสังเกตว่าฝั่งเรามีปูคนหนึ่งวะ
เออ
ฝั่งเรามี
โอ้
Winter Soldier ไว้เนี่ยคา 91คนเนี่ย
นักรบปีศาจ นักรบปีศาจไง
นักรบปีศาจเหรอวะ
เออเจ้าได้เสียเกียรติซามูไรไปแล้วเจ้าไม่นับว่าเป็นหนึ่งในกองทัพญี่ปุ่น
แม่งต้นไร้เกียรติเลยทีเดียว คา90คนเหรอวะ ไม่ต้องทำอะไรแล้วตอนเนี้ย นั่ง ฟันดาบเล่นเดี๋ยว
รอนะอย่างเดียว
รอท่านให้อย่างเดียว เข้ามาไม่ได้แล้วอะ
ฐาน เจ้าดูบาดเจ็บนี่
ฟัน เฮ้ยพอเราดาบเหรอวะ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ย
เป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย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  เป็นเหี้ยอะไรกันเป็นเหี้ย ถ้ากูยิงเอาไปจีดิเฮ้ย ใครยิงวะพี่
RPG มันมีผล
มีคนหลอยหลังเราจะมัวแต่เล่นปัญญาไม่ได้ครับเราไปกันเลยมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ต้องมีคนมาทางเนี้ย
ใครบ้างวะ นำหน้าไปเร็ว
ท่าน งานนี้น่าจะมีคนระวังด้วย โอ้ตกใจหมดถ้าจะพูดทำไมล่ะปะโท
ตัวคอหลัก
ตัวเต็งต้องพูดเนี่ย
ทหารนายดูบาดเจ็บนะ
เจ็บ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 
ทหารนายดูบาดเจ็บนี่ออกไป
ผมรัก หน้ามีสอง
ทาคาดะไปเร็วๆ ไปเร็วพลทหารใครบ้างวะ พลทหารทาคาดะจะบังให้เอง
ตอนนี้
เอาดาบชาร์จเลยนะเอาดาบชาร์จเลย
ยังไม่แน่ใจว่ามีกี่คนคนนี้
มี
ตรงนี้เพียบตรงนี้เพียบตรงนี้เพียบ
เจอแล้วเจอแล้ว
ไอ้ยุงปอขา ไอ้ยุงประเด็น
เฮ้ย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 
ท่าน โอ้ โอ้
เลือดเหลือหนึ่ง
ท่านมา
ได้ดูบาดเจ็บมีทหาร
แดง อร่อย หาจังหวะเอาชาร์จ ทางซ้ายมีทางซ้ายมี ตายแล้ว ฝั่งนี้มีฝั่งนี้
ใครบ้างวะ ใครบ้างวะเจ้าอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ตรงนี้ครับ
เอ้ยเอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
มาเลยนะอะไรมาแล้วเลย มาใช่ไหม เพื่อนเราเยอะเราพวกเยอะว่ะ
เจ้าดูบาดเจ็บนะทหารรับหนีไปซะ B โดน A โดน
ชิมัต
ชิมาตะ เยเซนซี เราจะชนะแล้วทหาร ลุกไปแนวหน้า ฟันต้นอ้อยเล่นดีกว่า คือแข็งแกร่งไอ้นี่มันอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรกัน เป็นเดี๋ยวตกเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยโปไม่เอาเรื่องไอ้สัตว์โปมันยิงยับเลย ไอ้คนไม่ยิงเลยอะไรวะเนี่ย ยูเซเฮ อ๋อ
ไฮโยเซ
เราชนะศึกนี้พวกฝั่งเรามีเราก็ปีศาจยังไงนะ140คิวไอ้เหี้ย เอาไงกับมันดีวะ นั่นดูมันดิคนเดียวเลย solo party อ่ะ
ยาเซนเซีย
ดูหน้าไว้จำหน้าไว้ให้ดีนะไอ้เหี้ย